ครับผมสวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆที่รักแล้วก็ชื่นชอบในการเล่นหมากรุกไทยทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ รุก Channel นะครับผม ในกระดานนี้ไอนั่งฝั่งขาวครับ ผู้เล่น PlayOK นั้นนั่งฝั่งแดง เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราเริ่มรับชมรูปแบบ การถอดหมากของ เอ ไอ ในกระดานนี้เพื่อเป็นแนวทางในการศึกษากีฬาหมากรุกไทยไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เปิดกระดานด้วย เบี้ยหน้าขุนครับสำหรับ เอ ไอ ผู้เล่น PlayOK เปิดกระดานด้วยโคน ฟูเบี้ยมาอีกแล้วครับสำหรับ เอ ไอ ดูกันว่าใช้ทรงไหนในการ ถอดหมาก จังหวะนี้ขึ้นโคนครับ เอ ไอ โอ้โหจังหวะนี้ครับชิงจังหวะจิ้มเบี้ยสูงขึ้นมา ดูว่าผู้เล่นเคจะแก้ยังไงครับ จะเล่นกับ เอ ไอ ด้วยวิธีไหนครับเนี่ย ขึ้นมา อึดอัดหน่อยครับสำหรับผู้เล่น PlayOK ครับ โดนเบี้ยสูงแบบนี้ จังหวะนี้ครับ เอาเม็ดเข้าไปต่อเลย เอ ไอ กิน ใช้โคนกินขึ้นไป จังหวะนี้ ไหลโคน เอ ไอ ก็ ขึ้นลูกมาเทียมมาตรฐาน จังหวะนี้กินตัด เดินเรือมาเส้นนี้ครับสำหรับผู้เล่น PlayOK จังหวะนี้ครับโดดม้า มาตำแหน่งนี้ โอเคเลือกเดินขุนขุนมาตำแหน่งนี้ครับผูกเรือ เอ ไอ เดินเรือมาเส้นนี้ เอ เอ ไอ เห็นแต้มมาแล้วครับเนี่ยเรามาดูกัน ป้องกันเรือ เอ ไอ ครับจังหวะนี้กดไปกดต่อ จังหวะนี้ครับแม่ บุกเข้าไปเลยครับสำหรับ โคนของผู้เล่น พี โอ เค บุกเลยจังหวะนี้ตัดสินใจ ต่อโคน ได้เบี้ยสูง อ่าสวยงามครับสำหรับเบี้ยสูงตัวนี้ เอ ไอ กินฉีก ใช้โคนกิน จังหวะนี้ เอ ไอ ครับ แลกเรือ เอาละครับสูสีครับกระดานนี้ มาอีกแล้วครับ มาอีกลำหนึ่งครับสำหรับเรือ เอ ไอ กินเลยครับสำหรับเรือ พี โอ เค อ่าโอ้โห เอาเรือออกจากกระดานกันครับสำหรับ เอ ไอ กับผู้เล่น พี โอ เค ดูว่าจะ บุกกันยังไงครับเนี่ย เม็ดสู้เบียร์ เอาละครับจังหวะนี้ จับเม็ด ถอยม้าผูก จังหวะนี้ใช้ม้ากินครับ สำหรับผู้เล่น พี โอ เค โอ้โหตัดสินใจโยนม้าครับแลกเบี้ยเลยซื้อทาง จ่ายแพงเกินไปหรือเปล่าครับเนี่ยสำหรับผู้เล่น พี โอ เค ซื้อทางครั้งนี้ จ่ายม้าเป็นตัวเลยครับเนี่ย กินเบี้ยครับ เตรียมตัวเอาเบี้ยริมมาใช้ เอ ไอ ต้องโยกม้ามาครับ จังหวะนี้ อืมอืมอืม จังหวะนี้ อัดเข้าไปโอ้โห ขุนโดนอัดครับจังหวะนี้ ร้ายจริงๆครับเพื่อน พี โอ เค จังหวะนี้ โยกม้าหลบ หมากแดงพยายามเอาขุนมาช่วยครับช่วยทีม อืมขุน สดจริงๆครับ จังหวะนี้ครับถามต่อเบี้ย เบี้ยกลางกระดานมาใช้ ใช่มากิน โคนไหลเข้ามาได้ครับสำหรับโคน เอ ไอ นี่นะครับ จังหวะนี้ครับไม่หลบมาด้วยครับตีลุกเข้าไป แลกเลยครับ เอ ไอ อ่า ร้ายจริงๆครับเนี่ย โอ้โหจังหวะนี้ เอาไงครับสำหรับ เอ ไอ โดดน้ำมานี่ครับ อืม ขุนเดินไปไหนได้ครับเนี่ย จังหวะนี้ ตีลุกเข้ามาอีกจังหวะนี้เออเออเออ ดุเดือดครับ ขุนหลบมานี่ โดดมาว่าฟาดลูกอีกครับจังหวะนี้ ต้องแลกม้าครับ ขอแลกม้ากันสำหรับผู้เล่นเคว่าอย่างนี้ เอ ไอ บอกกินไปเลยครับผมแลกกัน ขุน ต้องนับถือจิตใจผู้เล่น PlayOK จริงๆเนี่ยเก่งนะครับเนี่ยเล่นมาถึงจุดนี้ได้ครับ ก็จบมาที่จุดนี้นะครับผมก็ผู้เล่น PlayOK นั้นก็ขอยอมแพ้นะครับผม ก็เป็นหนึ่งกระดานที่มีความรู้มากในการขยายหมากนะครับผมให้เอาไว้เป็นกรณีศึกษากันนะครับสำหรับนักหมากรุก โดยเฉพาะเยาวชนนะครับผมครับผมจะขอขอบคุณ ผู้เล่น PlayOK ทุกท่านนะครับผมและต้องขอขอบคุณผู้พัฒนาโปรแกรม เอ ไอ นะครับผมที่ได้เล่นหมากรุกในกระดานนี้ด้วยกันแล้วก็สร้างสรรค์รูปแบบที่มีความรู้แล้วก็สาระแบบนี้เอาไว้ให้พวกเราที่รักแล้วก็ชื่นชอบในการเล่นหมากรุกไทยเอาไว้เป็นแนวทางในการศึกษากีฬาหมากรุกไทยในอนาคตนะครับสำหรับวันนี้ผมกับรุก Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ